นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะมานั่งคัดออก โอเคครับ เดี๋ยวผมจะมานับกบนะครับ เอ้ยใจเย็นใจเย็น อย่าดิ้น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  โอเคครับ ฝนเพิ่งหยุดตกนะ วันนี้ลงกบวันแรกฝนถล่มต้อนรับกบเลย เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า มันอยู่กันยังไง แล้วมาดู ไอ้แฟรงค์ครับ แฟรงค์มานั่งทำอะไรเนี่ยแฟรงค์ ฮะ มานั่งดูอะไร มานั่งเฝ้ากบให้เหรอ ฮะ แมวที่แสนดี นี่นะครับ บ่อผมมันกว้างผมลงไป 400 กว่าตัวนะครับ เอามา 500 ตัว ตายไปประมาณ50-60 ตัวครับ อันก็อยู่กระจัดกระจาย เดี๋ยวตัวใหญ่ก็น่าจะเต็มบ่อเองครับ ให้มันปรับสภาพก่อน เดี๋ยวผมจะเอาอาหารมาให้มันกิน นี่ ตัวจะมากินกบเหรอ เดี๋ยวโดน ดู เดี๋ยวให้อาหารก่อน ผมซื้ออาหารมาแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวไปเอาอาหารก่อน ผมไม่ได้ซื้อเป็นกระสอบนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เลี้ยงเยอะขนาดนั้น เดี๋ยวสักหน่อยก็ได้เปลี่ยนไซส์อาหาร ผมก็เลยซื้อแบบ เล็ก น้อยมา เดี๋ยวเราจะให้อาหารกันเลย ตั้งแต่มาถึงยังไม่ได้กิน นี่ลงน้ำไปประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วครับ น่าจะหิวแล้ว มากินเร็ว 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 เดี๋ยวถ้ามันตัวใหญ่ก็น่าจะดูอบอุ่นกว่านี้ อันนี้แบบดูห่างเหิน ดูแบบเบาบาง โอเค ผมให้ไว้ทั่วๆ มีแมวมาเฝ้ากบนะครับ มีพี่เลี้ยงกบ สมัครใจมาเอง ไม่ได้จ้างแต่อย่างใด นี่ครับ หว่านไว้ก่อน โอเค ผมว่าเราก็หว่านเยอะแล้วนะ เราก็จะพอก่อน โอเคครับ เดี๋ยวผมจะไปตัดต่อคลิปให้ดูอีกที อันนี้คือให้อาหารรอบแรกที่ลงกบนะครับ ฝนมันเพิ่งตก คงยังไม่เข้าที่เข้าทางให้น้องๆได้ปรับสภาพก่อน ครับ เดินทางมาไกลอยู่ในกล่อง 2 วัน รอดมา 400 กว่าตัว เดี๋ยวเราดูว่าจะรอดจะแข็งแรงอยู่ต่อไปไหม โอเคครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็ให้อาหารเย็นแล้วนะ โอเค